สวัสดีทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่ผม ColdC นะครับ อยู่ในเกม Ark Survival Evolved EP ที่ 18 นะครับ ก็ก่อนอื่นเลย วันนี้เดี๋ยวขอพูดถึงเจ้าคาคาโรดอนก่อนเลยนะครับ หลังจากที่ผมได้จับคาคาโรดอนมานะครับ แล้วก็นำเจ้าคาคาโรดอนไปเก็บเวล ปรากฏว่าพอลองอัพเลือดปุ๊บ เลือดอัพแทบไม่ขึ้นเลยนะฮะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อาจจะเป็นเพราะว่าไดโนเสาร์มันโกงไปหรือเปล่านะครับ มันเลยปรับให้ไม่สามารถ อัพเลือดได้เยอะเหมือนสัตว์ตัวอื่นนะครับ อันนี้คือลงเลือดทั้งหมดนะครับ ดูดิ จากเมื่อวาน 17,000 นะ ได้แค่ 19,000 เอง ก็ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือ buff ของคาคาโรดอนนะครับ ใช้งานค่อนข้างยาก เพราะว่ามันต้องเก็บ stack คิวด้วยนะครับ มันถึงจะใช้งาน buff ได้นานนะครับ วิธีใช้ buff ก็จะเป็นการคำรามนะครับ มันก็จะได้สถานะที่เป็น buff เป็นรูปตีนไดโนเสาร์นะครับ ขึ้นมาสูงสุดก็ 100 stack นะครับ ถ้าคำรามไปแล้ว stack ทั้งหมดที่เก็บมาก็จะหายไป ซึ่งเวลาเราไปเล่นจริงๆ เราคงไม่ได้ไปวิ่งเก็บ stack ไล่คิวนะครับ เพื่อเอามาใช้ buff ไปสู้กับบอสนะครับ มันคงเสียเวลามากนะครับ ก็เลยคิดว่ามันแอบใช้ยากไปหน่อยนะครับ ซึ่งในเมื่อมันใช้งาน buff ของคาคาโรดอนยากขนาดนี้นะครับ ผมก็เลยคิดว่าจำเป็นจะต้องไปจับไดโนเสาร์สาย buff นะฮะมาทดแทน buff คาคาโรดอนที่มันใช้ยากนะครับ ซึ่งก็จะเป็น เจ้า yutyranus นะครับ กับ หมูป่าไดโอดอนนะครับ ทั้งสองตัวนี้ก็จะเป็นสัตว์สาย support ทั้งคู่นะครับ สามารถ buff ได้ heal ได้นะครับ ก็มีความจำเป็นมากๆนะครับ ในเมื่อคาคาโรดอนมันใช้งานไม่ได้นะครับส่วนวิธีการจับเจ้าสองตัวนี้ก็ไม่ยากนะครับ เป็นวิธีการจับแบบยิงให้สลบทั้งคู่นะครับ ก็ไป เดี๋ยวเอาหมาป่าติดไปสักตัวแล้วกันนะ เผื่อไว้ใช้วิ่งล่อ yutyranus เข้ากรงนะครับ ทั้งสองตัวนี้สามารถพบได้ตามบริเวณเขตแถบหิมะทั้งหมดเลยนะครับ ทั้ง yutyranus แล้วก็ เดลดอนนะฮะ ปกติจะสังเกตง่ายๆนะครับ yutyranus ในเวลานั้นมันจะอยู่กับพวก คาโน่ตลอดเวลานะฮะ จะมีคาโน่เป็นลูกน้องนะฮะ โอ้ย น่าจะพอใช้ได้แล้วนะ เวล 145 นะครับ ก็เดี๋ยวจับ yutyranus ก่อนเลยนะครับ ไม่แน่ใจว่าจะใช้นกคีบได้ไหมเนี่ย ตัวมันจะใหญ่ไปปะ ไม่ได้วะ ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง แยกคาโน่นะครับ ออกก่อน เอาไว้ทิ้งตรงไหนก็ได้นะครับ โอเค ทีนี้พอ yutyranus อยู่ตัวเดียวนะครับ เราก็ เตรียมวางกับดัก ได้เลยนะครับ ใช้ตรงนี้แหละ ไอ้ขอบเขาเนี่ยแหละ เป็นกำแพงฝังมันนะครับ ก็จะใช้เป็น ไดโนเสาร์เกตนะฮะ ปกติ เพราะว่า yutyranus มันตัวมันไม่ได้ใหญ่มากนะ ใช้แค่ไดโนเสาร์ปกติก็พอนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับ ก็เดี๋ยวล่อให้มันเข้ามาเหยียบกับดักข้างในนี้นะฮะ แค่นี้คือจบ ไปครับ เอาหมาไปขี่ล่อมันมานะครับ จะตายก่อนไหมเนี่ย โดนช้างรุมตีตายปะเนี่ย โอ้โหเชี่ยมันคำรามไกลจังวะ เดี๋ยว ยาวเลย 10 วิ กัดอีก โอ้ยจะตายหามา โอ้ย ช้างเต็มเลย โอ้ยเชี่ยคำรามอะไรไกลจังวะเนี่ย โอ้โห แล้วดู วิ่งมาโดนช้างกระทืบตายมั้ง คำรามไกลเกิน โอ้แล้วดูมันจะตายหาได้โดนหมากัด ขยันคำรามซะด้วย แล้วดูโดนที 17 วิ อย่างนาน อุ้ย อะไร โอ้โห ทั้งหมูทั้งหมา เอาเข้าไป มันไปไหนแล้วเนี่ย อยู่ไทยนัทเนี่ย จะปิดแม่ ตรงนี้เลยดีกว่า เอาแล้วเดินรอดมาอีก เฮ้ยตัวมันทะลุมาได้เหรอวะเนี่ย ละ โอ้ หรือว่าควรเปลี่ยนแผนดีวะ เอานกบินไปก่อนดีกว่ามั้ง ใช้นกล่อได้ง่ายกว่า ใช้หมาล่อนี่โดนเฟียตลอด โคตรเฟล เดี๋ยวนะ เสียงอะไรอ่ะ เฮ้ยแล้วติด อุ้ยเหี้ยหมาเพียบเลยเดี๋ยว ไป เฮ้ยเดี๋ยว หมาเยอะหมาเยอะเกิน แต่เวลน้อยนะไม่เป็นไรพอไหวอยู่นะครับ ดีมันเวลน้อย ดีหมดฝูง เอาซะเจ็บ มาจากไหนวะเนี่ย เราใช้นกล่อดีกว่า ดูแทนนัดนะมันจะมี buff ที่มันเป็น buff fear ทำให้สัตว์ที่โดน buff นะฮะมันจะ เกิดสับสนนะครับทำให้มันแบบ ควบคุมไม่ได้อะมันจะวิ่งไปมั่วนะฮะอย่างที่ผมโดนเมื่อกี้เนี่ยไอ้ buff สีม่วงๆทีนี้คือจะ ล่อมันยังไงดีวะเนี่ย ไม่สนใจเลยนะ มันไปไล่ตีตัวอื่นหมดเลย นี่ขนาดบินแบบจะจ่อนะ ลอง มืดจะมืด ต้องใช้เบมอสเกตปิดขังไปเลยนะ ไดโนเสาร์เกตมันน่าจะวิ่งรอดออกมาได้ วาง bear trap ก่อนดีกว่า ต้องรอมันให้มาติดกับดักก่อนนะฮะ เย็บ ไม่โดนอีก ปึ๊บ เรียบร้อยเนี่ย เอาเร็วๆดิติดนาน What the fuck? โอ้ย โคตรเซ็งเลย พอจะได้ปุ๊บก็ไม่ได้ ใหม่อีกรอบนะ ปึ๊บ ไม่เหยียบวะ เฮ้ย เดินผ่านได้ไงนะ ไม่เหยียบได้ไงวะ เออ แค่นั้นแหละ ไปอยู่นิ่งๆด้วย แค่นี้แหละ จบ
Nice.
ออกไปได้แล้ว น้อง อย่าออกทางนี้ได้นะ ไอ้ออกได้อีก โอ้โห ได้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แล้วหิวไง ใส่ทีเล็กก็ได้วะอันนี้ก่อน เดี๋ยวเราต้อง เอาไดโนเสาร์เกตนะครับ แล้วก็ มีประตูไม่ใช่เหรอเมื่อกี้ ไม่มีประตู เดี๋ยวเราต้องเอาไดโนเสาร์เกตนะครับ วางอุดไว้ อุดไอ้ตรงที่มันเป็นรูตรงเนี้ย น่าจะออกไม่ได้มั้ง ทีนี้ก็เปิดประตูครับ ปิดประตู อย่าออกมานะ แค่นั้นแหละ สวย จบครับ แค่นี้ก็ easy นะฮะ จ่อไปเลย เริ่มหนีแล้วจะสลบอ่ะเหรอ เฮ้ย ไอ้เชี่ยแล้วโดดออก ตายมั้ง โอ้โหยังมีรูตรงนี้อีก เออ แจ๋วเว้ย โอ้ย ตายมึง ตายตายห่าตายห่า
I'm dying. Help me.
เดี๋ยวเดี๋ยวรอดเว้ยแล้วเปล่า เอ้าแล้วมันวิ่งเข้ามาได้เหรอวะเนี่ย เฉยเลย แป๊บนึงนะ คือวิ่งเข้าวิ่งออกได้สบายเลย อ้าวเฮ้ยเดี๋ยว เอ้า ไอ้เชี่ยหายเฉยอยู่อะไรของมันวะเนี่ยอยู่ไทยนัท ดีวะ อยู่ดีก็หายตัวเฉยเลย โอ้ มีวันไหนที่มันสบายๆบ้างวะเนี่ย ไม่ต้องวุ่นวายสักวันไม่ได้เลยหรือไงวะเนี่ย เป็น นั่นคือทุกรอบอะ อยู่ดีหายเฉยเลย ไอ้เหี้ยหายไปไหนเนี่ย แล้วกับโดกับดักก็วางไว้เรียบร้อยไปแล้วนะ โอ้ยอยู่แถวนั้นมันหายตัวไปแล้วเดี๋ยวต้องไปหาตัวใหม่ละ แม่งสาวางกับดักไปละ เซ็งเลย อยู่ดีก็วาร์ปหายไปไหนวะเนี่ย หายก็หมดเดี๋ยวกลับไปเตรียมของก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่มาหาใหม่ โคตรเซ็งเลย เดี๋ยวเราลองย้ายมาแถบฝั่งนี้บ้างนะครับแต่แถวนี้มันจะไม่ค่อยมีหมูเท่าไหร่ฮะ จะเป็นพวกหมาป่าแมมมอสแล้วก็ หมีส่วนใหญ่ฮะ วิธีการจับหมูนะครับก็เหมือนหมาเลยเหมือนหมาป่านะครับลากมันเข้ามาใส่กรงนะจับเหมือนหมาป่าเลย ง่ายจับหมูอ่ะ ขนสีดำด้วยเวลร้อยว่ะ เวลร้อยก็เวลร้อยวะ แล้วก็101นะครับ แล้วมันจะขึ้นได้ไหมเนี่ย ลงไปทำไมวะหน้า นั่นคือน้ำแข็งมันขึ้นอย่างยากเลย ตกลงไป ปล่อยมันเถอะ เจอข้างหน้าหนึ่งตัวนะ จะนกหัวบังเนี่ยโอ้ยเหี้ยตัดหัวทิ้งไปดิ 20บินข้ามวันข้ามคืนเลย ไม่เจอ แต่มืออีกรอบแล้วเนี่ย ป่าอย่างหนาเลยมองไม่เห็นเลยพื้นโอ้โห เฮ้ย130เราเอาละ หา100ยังยากเลยตอนเนี้ย30ก็ต้องเอาแล้ว มันนานเกิน หมูไม่ได้จับอะ หมามาอีก เตรียมเอาดักด้วยเตรียมไว้ให้อยู่ไทยนัดนั่น หมาเวลไหนวะเนี่ยถึกอย่างวะไม่ตายที ถึกบ้าเลยผมมีบัฟ โอ้โหแล้ว30กี่ตัววะเนี่ย2ตัวแล้วน่ะ โอ้โหแล้ว30 3-4ตัวเมื่อกี้ถ้าเกิดอยู่ไทยนัดอยู่นี่ไม่รอดแน่นอนนะถ้าเกิดมันโดนหมาพวกนี้ไล่นะ game over ไปวิ่งล่อว่ะ อยู่ข้างบนไม่ได้ หมาอีกแล้ว เนี่ยหมามันจะเยอะอะไรขนาดนี้วะเนี่ย มา เจอหมาแล้วหน่อย สู้มัน ไหว เอ้ยมันเลือดแดง เอ้าเชี่ยเรามากัดกูอีก โอ้โห เวลแค่60ไอ้หนู อย่าหือดีกว่า ตี้ เจ็บนิดหน่อยนะอุ้ยเกือบตายเนี่ยเชี่ยเวลเท่าไหร่วะน่ะ ดูไทยนัดไปแล้วเนี่ยอย่าบอกนะวิ่งไปนู่นน่ะ ไม่พักเลย เปิดแล้ว เฮ้ยทำไมวิ่งช้างี้เล่า มาตามมา เออตามมา เอามาเหยียบ นี่ไง จบสักที ออกไม่ได้แล้ว ออกได้นี่เครียดเลย วางห่างไปปะเนี่ย ไม่มั้ง น่าจะ ติดแล้วนะ ถ้ายังออกได้อีกนี่เกินไป แม่งกว่าจะจับได้ ตอนแรกคิดว่าตัวมันใหญ่กว่าแต่ซอเกต คิดว่าแบบไซส์มันพอๆกับทีเล็ก เพราะถ้าเกิดทีเล็กเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปได้นะแต่ซอเกต แต่ yutyranus เนี่ยวิ่งเข้าได้เฉยเลย มันเลยลอด รูประตูออกมาได้นะ ตอนที่เราไปวางตอนแรก ก็คือ สัตว์รอบตัวมันนี่แหละตัวปัญหา มันคอยจะโดนตัวอื่นตีตายก่อนนี่แหละ นิ่งแล้วเด้สลบแล้วใช่ไหมล่ะ เริ่มลกเริ่มจะหนีละตรงนี้ใช้วิธีนี้ตั้งแต่แรก เวลาคงไม่นานขนาดนี้นะนี่ชั่วโมงเป็นชั่วโมงได้นะ เนื้อใช้จับก็เป็นเนื้อแกะนะครับเดี๋ยวยิงมาให้สลบก่อน คิดดูถ้าไม่จับมันใส่กรงเนี่ยต้องเหนื่อยแค่ไหนนะกว่าจะจับมันได้นะ นี่ขนาดยิงหัวรัวๆนะยังไม่ร่วงนะ ทีบกว่า นะครับรีบกลับไปเอา แกะดีกว่าเนื้อแกะ แล้ว มีไหมหมาป่า ก็เดี๋ยวเราใส่เนื้อแกะไว้นะครับแล้วก็ ไปหาจับหมูเลยดีกว่า จะได้ไม่ต้องเสียเวลามากกว่าจะกลับมา หามันก็น่าจะตื่นแล้วล่ะ หมูต่อ ข้างบนเต็มนะ100เฮ้ยมี130อยู่โอเคเจอเป้าหมายนะครับ ตัวสีอะไรวะเมื่อกี้นี้อ๋อตัวนี้ฮะสีนี้สีเทา นู้น ปึ๊บ อ่ะใช่เรียบร้อย นี่ก็แค่ลากไปใส่กรงครับจบ หมูป่าจับไม่ยากนะฮะ ตัวมันใหญ่อะนกมันบังนะมองไม่เห็น เอออย่างนั้นแหละ จบข่าว แล้วก็ จัดการครับซอยมันเดี๋ยวปืนจะพังว่ะเปลี่ยนปืนก่อน อะไรน้อง ไป ร้อย ขึ้นน้อยจังวะ กูตะกินถี่มากเลย ขึ้นน้อยนะตะกินโคตรถี่ หลอดอาหารมันเยอะมากเลยดูดิ 7,000 อะ แต่มันมีเหตุผลของมันอยู่นะที่หลอดอาหารมันจะเยอะ เดี๋ยวรออธิบายทีเดียวนะฮะ ตอนนี้ก็ให้มันกินไปก่อน ยัดเผื่อไปเยอะเลยแหละ เดี๋ยวเรากลับไปดู yutyranus เราดีกว่า น่าจะตื่นแล้วนะ ตื่นแล้วตื่นแล้ว โอ้โหเดี๋ยว ได้แค่นี้เองเหรอเวลอะ194น้อยมาก ขอเก็บก่อน เดี๋ยวเพิ่งมา ไปแล้ว ฮ่าฮ่าไม่แดกละ ไปละ จับได้เวล130 พอเทมเสร็จนะ เวลเหลือแค่194 ถ้าเป็นเวล140 up เนี่ย มันจะ200บวกนะครับ เลเวล ไม่เป็นไรก็ตามยถากรรมนะ หาได้แค่นี้จริงๆ ได้แค่เนี้ย130 ยังไงเราตอนเล่นเราไม่ได้เอาพวกตัวนี้ไปยืนหน้าอยู่แล้วนะครับ เราจะใช้ ยืน buff support อยู่ทางด้านหลังเท่านั้นนะ อย่างที่บอกตอนแรกคือคาคาโรดอนมันเก่งแหละ แต่ buff มันแอบใช้ยากอยู่นะครับ โอเค ตื่นแล้ว No passive healing นะนี่นะ ขึ้นบอกโชว์เห็นชัดๆเลยนะ เดี๋ยวก่อน เรากลับไปบ้านก่อน เดี๋ยวไปอธิบาย skill มันให้ชัดเจนนะครับ ก็กลับบ้านกันเถอะ มืดจนได้นะครับ กลับแล้ว ออกมา เอา นึกว่าจะไทนัส เอาเฮียล่วงเฉย สลบ มันเดี๋ยวรอมันตื่นก่อนแล้วก็ได้นะฮะ โอเค ตอนนี้ ก็ใส่อานให้ทั้งสองตัวเรียบร้อยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูกันที่หมูก่อนก็ได้นะฮะ หมูไม่มีอะไรมาก หมูเนี่ย เขาจะมี skill ที่สามารถ heal ได้นะครับ โดยการกดคลิกขวาเนี่ยแหละ มันก็จะฮิวสัตว์ที่อยู่บริเวณรอบๆตัวหมูนะครับ ก็ area ก็ กว้างอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้กว้างอะไร มากมายนะครับ พอใช้ได้อยู่ แล้วก็สามารถ heal auto ได้ แต่เราต้องกดเปิดโหมด ตรงนี้นะฮะ เป็น Enable Passive Healing นะฮะ หมูมันทำการ heal อัตโนมัติเห็นปะเนี่ยมันจะ heal auto นะครับ แต่ถ้าไม่จำเป็นจริงๆอย่าเปิดนะครับโหมดเนี่ย เพราะว่าในระหว่างที่หมูมัน heal เนี่ย หลอดอาหารนะครับ เนี่ย มันจะลดลงเรื่อยๆนะ ลดไปเรื่อยๆ ถ้ามันยังฮิวอยู่เรื่อยๆเงี้ย มันก็จะลดนะจนหมด การฮิวของหมูมันก็จะค่อยๆเพิ่มเลือดขึ้นเรื่อยๆนะ อาจจะไม่ได้เพิ่มทีเดียวเยอะอะไรมากมายนะครับ ก็คือมันจะค่อยๆขึ้นนั่นแหละ จะขึ้นเร็วกว่าปกตินิดหน่อยนะครับ แต่ข้อเสียของหมูมันก็คือมันจะกินอาหารเยอะมากนะครับ เราต้องคอยเติมอาหารให้เต็มอยู่ตลอดเวลานะครับ ไม่งั้นถ้าเกิดหลอดอาหารหมดปุ๊บเนี่ย หมูมันจะกลายเป็นตัวที่ไร้ประโยชน์ทันทีนะครับ ก็สำหรับหมูก็ไม่มีอะไรนะ แค่ต้องคอยเติมอาหารนะครับ ให้เต็ม ต่อมามาดูที่ yutyranus นะฮะ yutyranus นี่จะเป็นตัวที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ จะเป็นตัว buff หลักๆนะฮะ ก็เดี๋ยวมาดูกันที่ buff แรกของ yutyranus นะครับ จะเป็น buff คำรามนะที่ทำให้ติด buff สีม่วงอันนี้นะครับ จะทำให้สัตว์ที่ไม่ใช่ สัตว์ของเรานะฮะ ไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะครับ จะเกิดอาการ หลอนยานะครับ เนี่ยวิ่งไปวิ่งมาแบบนี้นะคุมตัวเองไม่ได้นะครับ buff ตัวนี้เอาจริงผมก็ ไม่ค่อยได้ใช้นะ เพราะว่า มันจะทำให้สัตว์ที่เราต้องการจะสู้เนี่ย วิ่งหนีนะครับ แล้วก็ buff ตัวนี้ก็จะมีผลกับสัตว์ที่มันตัวไม่ใหญ่มากนะ ถ้าเกิดเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากเนี่ย buff นี่มันก็จะ ใช้ยากหน่อยนะครับ ก็เลยไม่ค่อย เอามาใช้เท่าไหร่ ต่อมาก็จะเป็น buff สำคัญนะที่จะได้ใช้อยู่บ่อยๆเลยนะฮะ ก็คือ buff นี้ buff คำรามนะฮะ buff สีเหลือง buff สีเหลืองตัวนี้ก็จะเพิ่ม damage นะครับ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับนะฮะ จากสัตว์ตัวอื่นนะครับ การ buff ครั้งแรก buff มันก็จะขึ้นมาประมาณครึ่งหลอดนิดๆนะฮะ ถ้าเกิดเราอยากให้ buff มันเต็มหลอดแล้วก็ buff ซ้ำอีกทีนึงนะครับ อันนี้ buff มันก็จะ เด้งขึ้นมาเต็มหลอดนะฮะ แล้วก็ สามารถไปสู้กับสัตว์ตัวอื่นได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถไป fight กับสัตว์ที่เราต้องการจะสู้นะฮะ ก็เดี๋ยวจะให้ดูว่า buff มันอยู่ประมาณกี่วินะครับ เดี๋ยวลอง buff พวกทีเล็ก อันนี้ buff ครั้งแรกนะ ครั้งสองซ้ำ buff แล้วก็ลองไปดู ก็ อยู่ประมาณ10วิกว่าๆนะฮะน่าจะได้ ก็ถือว่า นานอยู่นะครับ แล้วอีกอย่างก็คือ yutyranus เนี่ยมันสามารถเปิด buff แบบ auto ได้เหมือนกับหมูป่านะครับ แล้วก็สามารถ กดให้มัน buff auto ได้เลย แล้วเราก็ไปเล่นกับ ไดโนเสาร์ตัวอื่นแทนนะฮะ ไดโนเสาร์ตัวอื่นตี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 นะครับ เดี๋ยวสักพักหนึ่ง yutyranus ก็จะ buff ใหม่อีกนะ มันก็ทำให้เรา fight ได้นานขึ้นนะครับไดโนเสาร์เรามันจะถึกขึ้น ยืน fight สู้กับ ตัวอะไรก็แล้วแต่นะที่เราจะตีนะได้นานขึ้น ก็เป็นตัว buff โหดนะครับ ที่ต้องมีถ้าเกิดเราจะไปสู้กับตัวอะไรนะ เดี๋ยวไปตีบอสเดี๋ยวไปตี ตัวอะไรก็แล้วแต่นะถ้ามีyutyranus ไปก็ อุ่นใจขึ้นเยอะนะครับ เราไม่ต้องควบคุมเองนะ แค่ยืน buff แล้วเราก็ไปเล่นตัวอื่น ก็ประมาณนี้นะครับ จะมืดแล้ว เดี๋ยวต้องรอเช้านะ ตอนนี้มองแล้วไม่เห็น โอเคครับ ตอนนี้เราก็ได้สัตว์สาย support นะครับ มาอยู่ในทีมไดโนเสาร์ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ บ้านเราก็พร้อม รบอย่างเต็มอัตราแล้วนะครับ ตอนนี้ไม่น่ามีขาดสัตว์อะไรตัวไหนแล้วนะ น่าจะมีครบหมดแล้ว เดี๋ยว EP หน้าเราก็จะไปลองงัดกับโคตรไดโนเสาร์ดูนะครับ ไม่รู้ว่าจะไหวไหมนะ ก็เดี๋ยวให้เราติดตามดูต่อ EP หน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับ EP นี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วจะไว้เจอกัน EP หน้า บายครับ